โอ้โฮ Saigon Chapter ที่หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเก้า ปี สองพันสิบหก August เดือนอะไรวะ เหตุการณ์ในวันนั้น มียายแก่คนหนึ่งกำลังเสิร์ฟอาหารบนโต๊ะ และเขาได้พูดว่า หมูกรอบหมดในโลกเอ้ย จะกินอะไรล่ะทีนี้ อ้าวเหรอครับ เออ เอาเป็น หมูสับก็ได้ครับผม เออ เฮ้ย เล่นแล้วนี่ เฮ้ย โอ้โฮ กูเห็นแต่แมวด้านซ้าย เฮ้ย เหี้ยกบ โอ้โฮ เดี๋ยวแล้วเพื่อนอยู่ตรงไหน โอ้โฮ มันทำดีจังวะ โคตรโหดอะ บังไก่เพลงลิขสิทธิ์หรือเปล่า ไม่รู้ กูว่ากูโดนแน่ๆ เต็มๆเลย ครบแล้วครับ เย้ย เฮ้ย ไปไหนวะเนี่ย มันเล่นแบบไปไหนก็ได้เหรอ หรือทางตรงหรืออะไร
เลิกพูดเลยเลิกพูดคุยกับเขา ค้นหาลองตามหาเพื่อน อะไรวะ
เอ๊ะ ค้นหามิสเตอร์อะไรน่ะ มิสเตอร์อะไรอะ แล้วคุยกับเขา
เลิกพูดคุยกับเขาคืออะไรอ่ะ
นี่เปล่า อุ๊ย
M Y I T อะไรไม่รู้
มีเสียงแมวด้วย โหลแมว คือมันก็ล็อกหมดเลยอะ
ขึ้นมาพี่
เฮ้ย อ้าว คุณลุงครับ หือ เปิดประตูไหน ดูสิ ประตูไหนนะลุง ไป ลุงอยู่ตรงนี้ ลุงเหรอ ไม่ใช่ลุงหรอก เออ ลุงว่ะ แก่ว่ะ <chuckles> โอ้โห กุญแจเพียบเลยครับลุง เออ ฉันดูแลที่นี่เองแหละ อ่ะ เข้าไปเลยนะ ครับผม
เฮ้ยปิดประตูแล้ว
เดี๋ยวกูนำเอง อ้าว
กลัว
เย้ยกด
กลัว
E คืออะไรเนี่ย เปิดไฟให้ เปิดไฟให้
ลุกลุก
หาสวิตช์ไฟดิ สวิตช์ไฟ เปิดไฟก่อน เออ นี่ไง เปิดไฟก่อนนะ เปิดไฟให้ อ่ะ
เออ
ไม่ quest มันไม่ขึ้นเลยเลย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไอ้บ้าเอ้
ฮะ อะไรอ่ะ มีแอบตู้ด้วยปะเนี่ย
ย ตายไปเลย
ใครมันจะมาเคาะอะไร เฮ้ย โอ้โห ไม้แขวน เอ่อ พวงกุญแจของคุณอาจซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้า โอเค ตู้เสื้อผ้า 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 หากุญ เฮ้ย นี่ไง
เอ้า
โอเคมีเหมือนกัน
คุณจำเหรอพี่เออ
เออ เออ อะไรอ่ะ เออ ไอ้โฟกไปไหนเนี่ย เอ้า
อ่ะดู
โอเคเลย ออกมาจากการสนทนาได้แล้ว <chuckles> เดินตรงไปต่อปะ
โอ
อุ้ย มีลงไป้อีกเหรอ น่าจะล็อกป่ะอันนี้
โอ
น่าจะต้องไปเก็บ้อะไรก่อนนะ
กูตัวด้วยตัวอะไรตัวอะไรไม่รู้
ฉันเจอค้อน เอ้ย ไม่ใช่เหรอ ชะแลงนี่หว่า ชะแลงงัด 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 โอเค
เจอ
ซ่อมไฟด้วยเหรอ อุ้ย หมอนี่มันช่างไฟ วิศวกร
Military records are speculating a possible outbreak of an unidentified species.
เออโห ทีวี
This species characteristic is unlike any discovered by mankind. The species so dangerous we advise all and every individual to evacuate or seek shelter and take precautions.
เฮ้ย โถ่เอ้ยนึกว่าจะไม่ได้เล่นแล้ว เฮ้ย วาร์ปมาอยู่ เอาแหละพี่โฟก อีกสักตั้งหนึ่ง
เฮ้ย
พวกเรา
เฮ้ย
มันจะอยู่ข้างนอก
เฮ้ยอยู่ที่ไหนอะ
ปั๊มน้ำมันปะเนี่ย ชัวร์
เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
อุ้ย ไปเลย เอ้ยโหตกใจใครอะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผี
ผี
ผีผีตัวอะไรวะ
เออชัดเจน ผี ที่เราคุยด้วยไม่ใช่หรอ สำรวจร้านค้า เฮ้ย เจอตู้ เฮ้ย คุยกับใครอะ เห็นแวบๆ
เนี่ยห้องนี้อ่ะ นี่กล่อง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  กล่องกล่องนี่กล่องเนี่ย
นี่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 ทางออก ได้ยัง เยี่ยม งัดเลย
นี่ถอยถอยถอย
สวย
ถอยถอยถอย
ใครอยู่ข้างนอกครับผม หืม เสียงผู้หญิงว่ะ หรือจะเป็นคนนั้น คนที่เราคุยด้วย ไม่กล้ามอง ไม่กล้า ไม่กล้าดู อุ้ย โอ้โห ขนลุกเลยครับ เชี่ย
เอาวะ
โอ้โห ตัวอะไรวะน่า จูออน
กูกลัว
ค้นหาหีบ
คนขังอยู่
หีบไหนเนี่ย
ภาษาภาษาอังกฤษภาษา
ต้องจุกนี่ว่ะ ว้าย กูโดนแน่ๆเลย เอาเฮือ โอ้โห กูโดนแล้ว แจ๋ว เก่งมากพวกเรา กด อาร์ ได้แล้วทีนี้ แล้วไง คือมันกลัวไฟฉายไหมไอ้ตัวเนี้ย
เออเยี่ยม
ฮะ มันกลัวไฟฉายไหม กูจะแก้แค้นกับมันเนี่ย แม่งไม่กลัวด้วย
ออกประตูออกประตู
รอ อ๋อ นี่ไง โอเค โอเค โอ้โห เยอะจังเลยนะ
โอ้ยเหี้ย เจ้า
<laughs> กว่าจะออกได้ อยู่ชั้นวางเหรอ เปิดประตูเป็นอีก เก่งโคตรเปิดประตูเป็น เฮ้ยกูรอดมาได้ไงวะเนี่ย กูรอดมาเฉยเลย เวรแล้ว โอเคโอเค
ขึ้นมาแล้วพี่ขึ้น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 ไปเลย
ไปไกลไปไกล เร็วเร็วขวานเลยฟันเลยฟันเลย เออมึงได้ออกสักที โอ้ย เหนื่อยชิบหาย จะคุ้มไปไหนเนี่ย เมื่อไหรจะออกสู่โลกกว้าง
โอ้โหตายเยอะมากเลยโอ้โหปวดหัว โอ้ตายแล้ว
เฮ้ย ทำเอาซะง่วงเลย มีฉากเราด้วย ทำไมต้องเอาตัวเราร้องไห้ด้วยวะ เฮ้ยเท่ว่ะ เท่ตรงไหนเนี่ย จบแล้วแหละ ทำดี ทำดีอยู่ ยกนิ้วให้เลย นิ้วอะไรดีวะ ทำดีอยู่นะ